สวัสดีค่ะ เรามากินปลาทู ตัวเล็กปากแหลมนะคะ ทอดให้เหลืองนะคะกินขนาดนี้แหละค่ะ ราคาย่อมเยากินได้เลยให้อิ่มท้องก็สบายแล้วนะคะ เราจะราดด้วยไข่นะคะเนี่ย ราดด้วยไข่นี้เลยนะคะ ราดทอดให้เหลืองๆค่ะ ไม่ต้องกินปลาตัวใหญ่หรอก นะคะ นี่แหละค่ะเนี่ยปลาปลาปลาทูตัวเล็กเนี่ยนะคะ ตัวแบบนี้นะอร่อยมากนะคะตอนแรกไม่เคยกิน พอลองทานขึ้นมาแล้วโอ้โหเนื้อเขามันไม่ใช่แบบเป็นปลาทูนะปลาเราเราของเราตั้งเองนะคะปลาทูปากแหลมเพราะเราชอบกินปลาทูนี้มากเลย เพราะว่ามันมันค่ะ เนื้อเขามันแบบกินและอร่อยจริงๆนะ อ่า ตอนแรกก็จะซื้อตัวใหญ่ปากแหลมปลาทูแบบนี้แต่เขาไม่มีเขามีแต่ตัวเล็กๆก็เลยเอามานะคะเขาชอบทานนะคะ กินกับน้ำพริกแล้วก็ทอดให้เขาเหลืองๆให้เขาก็กรอบเลยจ้ะ ค่ะจะจนจะรวยหรือยังไงเรา ก็กินได้นะคะอิ่มท้องก็พอแล้วจะตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวเล็กก็อิ่มได้ นะคะ มาก็อร่อยไปด้วยจ้านะคะ อร่อยไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทอดให้เขาเหลืองอันนี้เลยนะคะ ให้เขาเหลือง ให้เหลืองกรอบราดด้วยไข่แล้วกินจะหอมชวนกินชวนทานนะคะ ให้อิ่มท้องของเราไปเลย นะคะ ไม่ร่ำรวยมาก แต่ก็อิ่มท้องได้สบายๆมีความสุขนะคะ กับปลาทูอะไรก็แล้วแต่ทำให้อร่อยมันก็อร่อยนะจ๊ะเดี๋ยวทอดให้เหลืองอันนี้เลยนะจ๊ะจะทอดให้กรอบให้อร่อยมากๆเลยจ้ะ นี่นะคะให้เขาเหลืองๆอันนี้เลย เนี่ยเดี๋ยวหัวให้เหลืองๆนะคะ เนี่ย ลูกหลานก็ชอบกินหัวเขาบอกมันมัน ค่ะเดี๋ยวทอดให้เหลืองๆอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าไปดูตอนที่มันละเราราดไข่แล้วนะจ๊ะเดี๋ยวไปจัดเต็มกันก่อนนะคะ ค่ะเราทอดปลาทูปากแหลมนะคะ ปากแหลมค่ะ แล้วเราก็ทำน้ำจิ้มนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เราแค่น้ำจิ้มธรรมดานะคะ ใส่พริกป่นพริก แล้วก็บีบน้ำมะนาวนะพอแล้ว กินได้แล้วมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เอา จัดเสิร์ฟหน่อยค่ะ ปลากรอบเลยจ้า มันนะคะปลาทูแบบนี้มันมากปลาทูปลาแกลบนี่มัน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  มันมันมันจริงๆจ้า กินกับอ่า เอน้ำปลานะคะบีบน้ำมะนาว อร่อยไปเลยค่ะ ไม่ต้องพึ่งพึ่งร้านและทำกินเองนี่แหละค่ะถึงกับตัวเล็กแต่ก็ความอร่อยอยู่ในตัวนะคะ ถึงจะตัวเล็กความอร่อยอยู่ในตัวนี่ทอดค่ะ ชอบให้มันกรอบๆนะคะ นี่นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่จะได้น่าทานนะคะ ทอดข้าวกรอบไปเลยปิดหน้าปิดตาไปเลยปลาทู กรอบกรอบกรอบนะจ๊ะ ค่ะนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่พร้อมด้วยน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ และน้ำจิ้มรสอร่อยนะคะธรรมดาธรรมดา นี่นะคะเดี๋ยวขอเซยเซยเซย นี่นะคะ น้ำจิ้มนะคะ ตั้งตรงไหนเนาะ ข้างๆนี่แหละเนาะ ค่ะพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะตั้งตรงนี้แหละ นี่นะคะ น้ำน้ำปลาน้ำจิ้มน้ำปลานะคะอร่อยอร่อยนะคะ แบบว่าไร้กังวลเลยอร่อยนะคะก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ปลาทูปากแหลมทอด น้ำจิ้มน้ำปลานะคะพริกนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้ว อร่อยอย่าบอกใครเลยนะคะกับข้าว มื้อนี้นะคะมีผักนิดหน่อยนะคะ มีผักนี่ เดี๋ยวเราจะจิ้มกับผักนะคะ มีผักนี่นิดหน่อยก็อร่อยนะคะนี่นะคะให้มาดูว่าเดี๋ยวเราจะกินกับผักนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามา ติดตามนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ มากินเย็นตาโฟเส้นใหญ่นะคะแซ่บอร่อยนะคะผักบุ้งเยอะๆนะคะ นี่นะคะเป็นลูกชิ้นปลานะคะลูกชิ้นปลาแต่อร่อยนะคะอร่อยมากนะคะอร่อยเลยนะคะซดแล้วแบบอืมเคี้ยวๆเผ็ดๆอร่อยอร่อยลงตัวแล้วนะคะแซ่บแซ่บอร่อยนะคะเห็นแล้วก็นี่นี่นะคะแมงกะพรุนก็อร่อยนะข้าวสดนะคะร้าน ร้านนี้ก็ทำอร่อยนะคะทำแบบว่าโอ้โหเรากินแล้วแบบ อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยไม่ต้องบอกเลยนะคะเส้นใหญ่นะคะเส้นนุ่มๆนะคะเส้นใหญ่นุ่มนะคะผักบุ้งนะคะของสดนะคะเป็นลูกชิ้นปลานะคะทั้งนั้นไม่ใช่หมูนะคะอันนี้จะเป็นปลานะคะ เย็นตาโฟเจ้านี้นะคะก็ทำอร่อยรสชาติน้ำนะก็กลมกล่อมนะคะกลมกล่อมมากเลยนะคะนี่นะคะแล้วก็กินไปนะเส้นใหญ่นะชอบเขาทำเส้นใหญ่แบบบางบางร้านนะคะเส้นใหญ่ก็ไม่อร่อยนะคะมันจะเหมือนกับมีแป้งมันเยอะนะคะแต่ที่ร้านนี้นะคะเส้นใหญ่เขาอร่อยนะคะมันนุ่มนะคะไม่เหนียวมากนะคะอร่อยอร่อยมากๆนะคะทานได้เลยค่ะอร่อยอย่างนี้นะคะโอ้โหแซ่บลงตัวเลยนะคะแซ่บอร่อยอร่อยนะคะกินได้ทุกวันนะคะชอบค่ะเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวนะคะขออภัยพูดผิดกินก๋วยเตี๋ยวนะอร่อยอร่อยนะคะชอบมากเลยนะคะชอบในการที่ว่าเราได้กินก๋วยเตี๋ยวของที่เราชอบนะคะมีปลาหมึกด้วยนะคะปลาหมึกจะเป็นคล้ายๆปลาหมึกเป็นสีๆนะคะอ่าเป็นสีๆนะคะก็อร่อยไม่ใช่ปลาหมึกเราเลือกไม่ถูกด้วยนะแต่มันก็อร่อยนะคะมีเลือดนะคะอันนี้มีเลือดนะคะลูกชิ้นนะคะแมงกะพรุนนะคะ หลายๆอย่างอยู่ในนี้นะคะ ขอเพิ่มพริกป่นไหมนะคะเพราะว่าไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พริกป่นใส่ไปนะคะมันก็อร่อยนะคะเป็นพริกป่นค่ะรสจัดจ้านนะคะทำให้อร่อยอร่อยนะคะแล้วแต่ว่าคนชอบเนาะบางคนก็ชอบกินแบบอีกแบบหนึ่งบางคนก็ชอบกินอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะชอบแมงกะพรุนนะคะนุ่มนะคะไม่เหม็นคาวนะคะแมงกะพรุนนะคะกินแล้วเราก็ไม่เหม็นคาวแล้วก็อร่อยนะคะทุกๆอย่างนะคะกินแบบว่าบางครั้งถ้าออกข้างนอกไปนะคะก็จะกินเย็นตาโฟบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำบ้างนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้างนะคะคือว่าส่วนมากมันหากินง่ายนะคะแต่ว่าไอ้ที่มันจำเป็นที่สุดนะคะมันก็จะต้องเป็นนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เราเคยกินร้านประจำนะคะถ้าร้านไหนที่ทำอร่อยนะคะเราก็จะต้องกินประจำตลอดนะคะนี่ร้านนี้เขาอร่อยนะคะเพราะว่าเย็นตาโฟของเขานะคะน้ำเขาเข้มข้นนะไม่ใช่น้ำใสๆบางบางร้านนะคะเย็นตาโฟน้ำใสใสนะคะไม่เข้มข้นเขาใส่ซอสนะคะอันนี้เป็นซอสผลไม้นะคะบอกว่าซอสผลไม้นะคะเขาก็มันก็เลยมันมันจะดูออกนะคะกินแล้วกลิ่นเขาก็จะรู้นะคะว่า ซอสนะคะกับซอสที่แบบว่ามะเขือเทศนะคะเขาก็จะเอามาผสมเขาบอกว่าทำเองนะคะเป็นซอสนี่ทำเองนะคะมันก็เลยมี กลิ่นของมะเขือเทศนะคะ มาปั่นนะคะเขาก็บอกส่วนมากร้านค้าเขาไม่ค่อยบอกเลยนะคะว่า มันเป็นแบบไหนทำแบบไหนเขาก็ต้องปิดความลับไว้บ้างเนาะของอร่อยนี่ค่ะปลาหมึกเห็นไหมคะปลาหมึกค่ะปลาหมึกนะคะปลาหมึกนะคะปลาหมึกสีนะคะ เห็นแล้วอยากอร่อยอร่อย มากินด้วยกันนะคะ กินไปเลยนะคะแซ่บขนาดนี้แซ่บลงตัวแซ่บอะไรขนาดนี้ก็กินแล้วก็อร่อยอร่อยอร่อยไปเลยไม่รู้จักจบสิ้นแล้วก็อร่อยแล้วอร่อยอีกนะคะ โอ้โหแซ่บแซ่บแซ่บเลยนะคะแซ่บมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะนี่นะคะโอ้โหอร่อยนะคะไม่รู้ถ้าใส่พริกป่นเยอะๆนะอร่อยนะคะแต่ว่ากลัวปวดท้องนะคะ ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะนะคะถ้าใส่พริกป่นเยอะๆนะคะมันจะปวดท้องนะคะ ปวดท้องของเราเองนะคะ แซ่บหลายๆเลยนะคะแซ่บหลายแซ่บลงตัวนะคะ แหมกินไม่ยอมเรียกเหรอคะ คนข้างๆบอกว่ากินไม่ยอมเรียกเลยนี่ค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกกับ ลูกชิ้นปลาแผ่นนะคะนี่นะคะมากินกันเลยนะคะค่ะให้เราอร่อยอร่อยนะคะลงตัวขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราไปทำบุญที่วัดมานะคะก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวกล่องมานะคะก๋วยเตี๋ยวกล่องนะคะนี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวกล่องนะคะ เส้นใหญ่นะคะเดี๋ยวเปิดดูนะคะ อ่าวันนี้เราไม่ต้องใส่จานก็ได้กินแบบนี้แหละ กล่องนึงนะคะกล่องนี้สามสิบห้าบาทนะคะ กล่องสาม ห้าบาท ไปวัดมาก็เลยซื้อของกินมานะ ทำบุญด้วยนะคะอุ้ย อันนี้เขาแพ็คซะแน่นเลยจ้า เราก็จะแกะกล่องนะคะนี่นะคะเห็นไหมคะน่ากินไหม นี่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  นี่แล้วก็ใส่พริกป่นนะคะ ใส่พริกป่นป่นมาแล้วเราก็ซื้อกล้วยมาด้วยนะคะกล้วยนะคะแต่ไม่ต้องเอาออกก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มอย่างนี้นะคะ กล้วยที่มีน้ำน้ำเชื่อมนะคะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมอยู่ด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะกล้วยมีน้ำเชื่อมด้วยจ้ะ จะเป็นแพ็คแพ็คขนาดนี้เลยนะคะน่ากินด้วยนะคะแพ็คแบบนี้นะ น่ากินมากๆเลยจ้ะ แล้วเราก็โรยด้วยพริกป่นนะคะ โรยด้วยพริกป่น วันนี้เรามีอาหารนะคะซื้อมั่งนะคะทำเองมั่งนะคะ เราก็นี่วันนี้ไปวัดมาคนเยอะมาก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 เลยจ้าทั้งตลาดนะคะชอบโรยแบบนี้นะคะ ชอบโรยนะคะโรยแบบนี้นะคะมันก็จะอร่อยนะคะมากินกันได้เลยนะคะเราแกะกล่องแล้วนะคะ ปรุงรสนะคะวันนี้เป็นเมนู อาหารกล่องก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวผัดซีอิ๊วใส่ไข่ใส่หมูใส่แครอทนะคะ นี่นะคะเนี่ยวันนี้เราจะกินแบบนี้นะ คลุกไปเลยนะคะ กินแบบง่ายๆ ไปตลาดมานะคะวันนี้ก็ ไปทำบุญมานะคะ ทำบุญมานะคะ เพราะเราชอบกินทานแบบนี้นะคะ มีน้ำตาลด้วย นะคะ กินอร่อยอร่อยไปเลยนะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็ซื้อมานะคะ อุดหนุนแม่ค้าเขาค่ะ ผัดได้อร่อย ผัดได้อร่อยจ้า ก็ไปชวนชิมข้างนอกไปถ่าย เวลาเราจะถ่ายเอ่ออาหารเขานะคะ เราก็อุดหนุนเขาด้วย เขาไม่เขาไม่ว่าเราต้องขออนุญาตว่าขอถ่ายนะคะ ได้ไหมคะเขาบอกได้เลยได้เลยแล้วเราก็ซื้อกับข้าวเขา อืมอร่อยมาก วันนี้คนทำบุญเยอะมาก ตลาดตลาดกับวัดนี่ติดกัน ติดกันเลยค่ะ ตลาดก็คนเยอะ เพราะเป็นวันหยุดไง วันหยุด คนก็มาทำบุญกันไง ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่วันหยุดหรือว่าคนมาไม่ไม่ได้มาทำบุญก็ไม่เยอะ อร่อยแครอทนะคะ นิ่มๆ ขออภัยนะคะ พริก กินพริกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะเสียงแหบไหมคะ นี่ค่ะ วันนี้ไม่ได้กินอาหารจานเดียวนะคะวันนี้กินอาหารกล่อง ก๋วยเตี๋ยวกล่อง ตกใจเลยจ้า ขออนุญาตดื่มนะคะ ไฟค่ะไฟร่วงค่ะ เนี่ยอาหารกล่องวันนี้เรากินอาหารกล่องนะคะไม่ใช่อาหารจานเดียวนะคะ กินได้อร่อยนะคะผัดอร่อยอาหารกล่องก็ผัดอร่อย อืม เดินแค่เข้าไม่ถึงตลาดแล้วคนมันเบียดคนเลยเดินออกมาเลย ใส่บาตรเสร็จก็ออกมาเลยค่ะ ก็บางทีเราก็ลืมนะคะว่าวันนี้เป็นวันมาฆะเพราะเราใส่บาตรทุกวันก็ลืมแบบว่า พระใหญ่พระอะไรบางที จำบทบางทีเราก็ใส่บาตรทุกวันทุกวันทุกวันก็ไม่มันก็เป็นวันสำคัญทุกวันที่เราใส่นะคะ มะนาวตอนนี้นะคะ ลูกละสิบบาท เนี่ย ยี่สิบบาท นี่ค่ะยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาทหมายถึงใบละห้าบาท นะ ถ้าใบละสิบข้างนอกในตลาดนี่มีมีเจ้านี้เหลือถุงเดียวเพราะมันแพงมาก แล้วก็มีเจ้าอื่นก็ สิบบาทขั้นสิบบาทนะคะสิบแปดเจ็ดจะไม่มีต่ำกว่านี้เลยนะคะมะนาว วันนี้ต้องใช้น้ำมะขามเปียกแล้วค่ะ เพราะมันแพง สงสารนะคะคนที่หาเนาะหา หากินเงินเดือนน้อยเลยสงสารค่ะของข้าวของมันขึ้นอะ จัดการอะไรไม่ได้เลย วันนี้ไปตลาด เห็นยายแก่ๆหน้าเหมือนแม่ ผอมๆเหมือนแม่ แกไม่ขอนะแกนั่งแล้วแต่ว่าใครจะให้ ก็เลยว่า คิดไปก็ พอเห็นก็คิดถึงแม่เลย ก็ไปซื้อข้าวหมูแดงซื้อบอกเอ้ายายเอาเอาเอาของไปกินแกแกหิวอะแกกินเลยนะคะของอ่ะ เหมือนกับแม่ดีเลยทำให้คิดถึงแบบนี้ค่ะ คุณแม่ ใครจะว่าไงก็ช่างเถอะ บางทีก็คิดถึงก็คุยกับลูก วันนี้ลูกไปไหนมา แม่วันนี้หนูไปไอ้วันนี้ไปใส่บาตร วันนี้ทำกับข้าวให้แม่แล้วนะวันนี้ไปใส่บาตรมาแม่อยากแม่ชอบกินอะไรนะ ก็จะนึกถึงสิ่งนั้นที่แม่กิน แม่ชอบอะไรก็จะทำแบบนั้นนะคะถึงแม่จะตายเป็นสิบปีหรือไงนะในใจของเราก็รักแม่เรานะ แม่ไม่เคยตายในจากใจเราการทำบุญนี้ ถึงคิดทำให้บุญบิดามารดาพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนะคะคิดตรงนี้ไม่คิดถึงตัวเราเองหรอก ขอให้ได้ทำบุญใส่บาตรนะคะ ก็สบายใจค่ะสบายใจไม่ต้องรวย ไม่ต้องรวยไม่ต้องมีเงิน ทำสิ่งใดที่เราสบายใจนะ ปัจจุบันก็คิดถึงตรงนี้แล้วค่ะ เวลาเราตายไปเราก็เอาไปไม่ได้ ตอนที่อยู่โรงพยาบาลสิบห้าวันน่ะมันจะตายอยู่แล้วนะคะ นึกว่าเขาจะช่วยไม่ได้แต่ว่าเหมือนกับปาฏิหาริย์นะคะหรือว่าเราคิดว่าเราเคยทำบุญมาทุกวันทุกวันนี้ส่งผล และก่อนที่ว่าที่รอดมาได้ก็นึกถึงก่อนนะก่อนแบบโอ้โหอะไรใสอะอะไรเต็มไปหมดเลยจะไม่รอดแล้ว นึกถึงว่ามีมีสติก็นึกถึงบอกพยาบาลว่า มีมีพระเดินบิณฑบาตแถวนี้หรือเปล่าเราไม่กลัวว่าตัวเราจะเป็นอะไรเรากลัวว่า คนที่เราเคยใส่บาตรพ่อแม่ ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องที่เราเคยให้เขาจะรอรับข้าวจากเรา คิดแค่นี้ไม่คิดถึงว่าตัวเราจะตายเลยนะไม่คิดไม่คิด แต่มันก็เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตายยังไงนะไม่รู้ว่าไตฟื้นขึ้นมาได้ยังไงนะคะตับต้องรักษาตับเสร็จนะคะไตตับนี่ไม่ไม่ได้กินเหล้านะคะ เรากินยาเอ่อกินยานะเยอะไปหน่อยนะแล้วก็กินเป๊ปซี่อัดไป ปัจจุบันหมอห้ามกินเป๊ปไอ้กินของเอ็นซ่าซ่าจะบอกชื่อไปเดี๋ยวก็ไม่ดีเนาะมันเป็น น้ำเขาก็ดีแล้วแหละคนก็ชอบแต่นี้ว่าร่างกายเรามันรับไม่ได้แค่นั้นนะคะ ใจชอบมากอยากกินนะ หมอห้ามบอกไม่ให้กิน เห็นแล้วอากาศร้อนอยากกินมากเลยนะคะ มันซ่าดีแต่เราก็คิดถึงชีวิตเราด้วย นะคะ นี่ก็เล่ามานานเนาะเล่าชีวิต นะ ก็ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะโม้มากไปหน่อยนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะมารับฟังนะคะในชีวิตนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีนะคะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า ระยะทางการเดินทางนะคะ กลับ ค่ะนี่ค่ะเข้ากรุงเทพนะคะเข้ากรุงเทพนะคะอันนั้นเป็นเขื่อนนะคะ เขื่อนนะคะเป็นแม่น้ำเขื่อนลำตะคองนะคะ ที่เห็นเห็นนะคะเห็นใช่ไหมคะ ไปนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ พาชมนะคะท้องถนนนะคะเวลาแบบนี้ผ่านจากฝนตกมานะคะ อ้าวชมไปอย่างยาวๆเลยจ้า ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ดูนะคะฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีแม่น้ำนะคะ เป็นเขื่อนนะคะ นี่นะคะก็มีต้นไม้นะคะนี่ทางจะลงนะคะ ค่ะรถใหญ่เยอะนะคะรถใหญ่เยอะ ค่ะแล่นไปเรื่อยๆนะคะขากลับ ขากลับนะคะ นี่ข้างทางนะคะ การเดินทางรถแล่นเร็วมากเลย แล่นเร็วมากเลยดูเด็กๆรถคันนั้นแซงไปแซงมานะ ทำเป็นคนอื่นเขาขับธรรมดาน่ะตัวเองก็แซงอยู่นั่นน่ะที่เห็นไกลๆดูนั่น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  แซงแซงจังเลย โอ้โห นี่ค่ะดู การขับนะคะ ไปเรื่อยๆเลยจ้าเนี่ยค่ะไฟแดงแป๊บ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  นะคะแล้วทีนี้อะไรเนาะ อ๋อเขาขายของหรืออะไรนี่แหละเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเรามองใกล้เลยไฟ แวบแวบแวบนะคะ ขับรถมันต้องใจเย็นนะคะไม่ใช่ว่าจะรีบขับนะแซงคนนู้นแซงคนนี้นะคนอื่นก็ขับมาแบบธรรมดาธรรมดานะคะไม่แซงอะไรมากไอ้นี่แซงจังเลย ค่ะ อันนี้เราชมกันอย่างยาวๆนะคะ เป็นคลิปยาวนะคะอันนี้เป็นคลิปยาวหน่อยนะคะ ชมนะคะผ่านผ่านโอ้เขื่อนนะครับยาวถึงตรงนี้ท้องฟ้ามองตรงไหนนะคะเห็นไหมคะ น้ำนะคะนี่นะคะเห็นแวบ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 นะคะไกลๆเราถ่ายอยู่บนรถนะจ๊ะ ถ้าถ่ายบนรถนะคะ ให้ชมบรรยากาศไปนะคะให้เพลิดเพลินกับบรรยากาศ ขับบนท้องถนนนะคะแล้วก็วิวข้างทางนะคะ วิวข้างทางจ้า อันนี้ ขากลับเข้ากรุงเทพแล้วนะคะ นะคะ ดีนะคะไม่ถ้าเป็นเทศกาลนี้รถอาจจะติดเยอะนะคะนี่ไม่ ไม่ติดและเป็นวันหยุดด้วยนะคะเป็นวันหยุดด้วยค่ะ ระวังรถคันใหญ่นี่เธอ จะมีรถที่นี่นะคะ เป็นบ้านเป็นบ้านที่แบบว่าเอา เอาไปส่งบ้านไม้นะคะ เป็นป้ายที่สำเร็จรูปนะคะเรียกไม่ถูกอีกแล้ว นี่ดูท้องบรรยากาศดูรถแล่นเร็วมากเลยนะคะ นะคะ แล่นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มองข้างทางมีรถใหญ่มีรถใหญ่รถเล็กนะคะแล่นไปนะคะตามท้องถนนเลยจ้า ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถ่ายไปถ่ายมานะคะ ดูข้างหน้าบ้างนะคะดูข้างทางดูต้นไม้นะคะ ดูความสดชื่นของต้นไม้นะคะ นี่นะคะ ไปกันแบบยาวๆเลยจ้านะคะ ยาวๆเลยค่ะ ค่ะ ดูนี้ก็จะผิดผิดอากาศเมื่อไหร่ก็อาการเป็นหวัดก็จะเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวคอเจ็บเดี๋ยวคอเดี๋ยวหายเดี๋ยวระคายคอโอ้หลายๆอย่างนะคะ นี่นะคะ นี่ข้างนู้นก็เป็นข้างทางระวังระวังค่ะระวัง ไอเราก็ขับระวังนะแต่ไอ้คันที่มันมาเนี่ยมันไม่ค่อยระวังแล้วมันแซงไปแซงมาเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ขับไปเรื่อยๆรถนะคะขับการขับรถแต่ละ บุคคลนะคะค่ะ ค่ะ วิวไปบ้างนะ ดูวิวไปบ้างค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้มันก็ช่วงเย็นเลยนะคะ ช่วงเย็นแดดมันก็บางทีแดดก็ จะไม่ไม่ไม่แรงมากแล้วก็จะอ่อนลงนะคะเพราะว่าช่วงเข้าช่วงเย็นนะคะ ค่ะ รถใหญ่รถปั๊มน้ำมันนะคะส่งน้ำมัน เนี่ยรถสิบล้อก็จะออกช่วงนี้เยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ รถพ่วงรถสิบล้อ รถขนบรรทุกอะไรพวกนี้ค่ะต่างๆนะ เยอะมาก ไปไปข้างหน้านี่ก็จะโล่งแล้วนะคะ ค่ะมันจะเป็นแบบช่วงๆค่ะ ช่วงๆนะคะ อ่า ช่วง อ่าก็มีขายน้องวัว นี่ก็สระบุรีกรุงเทพแล้วค่ะ สระบุรีกรุงเทพนะคะ อ่าถนนก็ ยาวลงไปเลยจ้านี่นะคะยาวยาวยาว นะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นลงขึ้นลงอย่างสวยงามเป็นถนนนะคะ ถ้าเป็นเทศกาลนะ รถนี่ขออภัยนะคะมัน เราอยู่บนรถนะคะมืออาจจะสั่นสะเทือนไปบ้างนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะเราจะให้ชมทิวทัศน์นะคะแต่ทางลงนะคะก็จะเหมือนภูเขาอะลงขึ้นลงขึ้นนะคะความสูงนะคะระยะทางนะคะ นะคะก็จะให้ชมกันแบบว่าจุใจไปเลยจ้า จุใจแบบเพลิดเพลินในการเดินทางไปด้วยกัน นะคะการเดินทางไปด้วยกันนะคะมีน้ำมันอีกแล้ว แล้วมีน้ำมันอีกแล้วอันนี้ก็หนูนาน้องวัวจ้าขายข้างทางนะคะเราก็ให้ดูไปด้วยนะนี่นี่นี่ภาพไปด้วยนะคะ ภาพไปด้วยนะคะ อันนี้ขายของนะคะเนี่ยผลไม้ ผลไม้นะคะ ผลไม้ก็ มีน้อยหนาด้วยอุ้ยน้อยโหน่งก็มีด้วย อ๋อ น้อยโหน่งก็ของโปรดเลยครับ เนี่ยนะขายช่วงนี้ช่วงเย็นจะขายอะหนูนาน้องวัวนะคะ หนูนาน้องวัวแล้วไม่กินหนูอ่ะ แล้วก็จะให้ชมนะคะบนนี้นะคะให้แบบจุใจจุใจไปเลยคลิปยาวๆไปเลยจ้านี่นะคะช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขายนะคะเรียกเรียกลูกค้านี่ค่ะแต่คนก็จอดซื้อค่ะ จอดซื้อนะคะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้ทางลงแล้วก็ไปวุ้ยตามรถลมก็แรง ลมก็ แรงนะคะ ใช่ลมแรงนะคะขออภัยลมแรงค่ะ ข้างนอกนะคะก็มีไฟยิบยิบนะคะก็ขายของนะคะเรียกลูกค้าค่ะเรียกลูกค้านะคะแต่ไฟเรียกลูกค้านะคะไปแล้วรถโอ้โห ขับรถแบบว่าสวาจังเลย ค่ะไม่รู้จะไปถึงไหนค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเป็นคลิปยาวค่ะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ